ครับพบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Channel isuzu by พี่โนบิตะเนาะวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็ตรงกับวันพุธที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจักรีนะครับวันนี้พี่โนบิตะเองนะครับมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมและขายดีมากๆเลยนะครับ แหม ยอดจองก็ มีเยอะนะช่วงนี้นะ บางทีก็ ไม่ค่อยมีก็มีนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเกรดกลางๆหน่อยนะครับเกรดกลางๆนะ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาเพื่อนๆไปดูรถคันนั้นกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าตอนนี้ยอดวิวช่อง YouTube isuzu by พี่โนบิตะกำลังจะถึงล้านวิวแล้วพี่โนบิตะขอให้เพื่อนๆมาช่วยกัน ดันได้ไหมครับให้ถึงล้านวิวโดยเร็วที่สุดเพราะว่าพี่โนบิตะอยากได้รายได้อยาก มีเงินใช้อยากกลับเชียงใหม่นะครับเพราะว่าพี่โนบิตะเอง มีหลานรอคอยอยู่นะครับอ่ะไปช่วยกันดันกันเถอะนะครับเพราะว่าพี่โนบิตะเองก็ ถ้ามัวชักช้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ถึงล้านวิวสักทีนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนมาช่วยดันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่านะครับวันนี้พี่โนบิตะก็อยู่ที่โชว์รูม isuzu ตังตักภาคอีสานวารินชำราบนะครับก็ อุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ไม่แน่ใจว่าสาขาในเมืองมีคันไหนลงบ้างหรือยังนะครับก็จะต้องกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ตั้งใจว่าจะปิดให้ได้ไม่เกินสองคันต่อวันนะครับตอนนี้ยอดวิวก็น้อยลงหรือเปล่าก็ไม่น้อยนะครับยอดวิวเพิ่มแต่รถนะสิมีให้ถ่ายน้อยลงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเชิญเลย ก็จะเป็นเจ้ารุ่นนี้แหละครับที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ชมกันเนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัว isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง รุ่น Spacecab เกรด หนึ่งจุดเก้า L D A ราคาเงินสด หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ถ้าเป็นสีเงินนะครับ เงินโบฮีเมียนเนี่ย จะต้องบวกเงินอีก เจ็ดพัน เลยนะครับ ก็จะได้ เจ็ดแสน บาทเป๊ะนะครับ ก็ตัวนี้มีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเขาไม่มี สีเทาไอล่า มาให้นะครับ ก็จะมีสีดำ นะครับ สีขาวเหมือนที่เราเห็น แล้วก็ตัวสีเงินโบฮีเมียนเนี่ยแหละ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวรถเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างจากตัวเกรด Z ยังไงนะครับ พี่โนบิตะก็จะอธิบายเป็นตอนๆไปเหมือนครั้งผ่านๆมาให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนนะครับจะประกอบไปด้วยเสาอากาศทรงสั้น เสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ ปรับพับได้นะ ต่อมานะครับ ประกอบไปด้วยกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัย ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนะครับ ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ต่อมานะครับ ใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับจังหวะและปรับตั้งเวลาได้นะครับ โดยมีรูฉีดน้ำอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ สามารถยกขึ้น เพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเกรด แซด จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถัดมานะครับ การออกแบบบริเวณฝากระโปรงหน้า ก็มีการยกสันให้สูงขึ้น ช่วยในเรื่องของหลักแอโรไดนามิก ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รับกับตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนะครับ เพื่อให้พวกเราเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ พี่โนบิตะก็ขอเปิดไฟหน้าให้ดูเลยนะครับ สำหรับชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบ isuzu Vision Bi-Beam แอล อี ดี Projector นะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน โดยใช้เลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของแสงปรับระดับได้สี่ระดับนะครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home นะครับ พร้อมกับ Built-in Multi-Functional Daylight นะครับ ไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในยามค่ำคืนด้วยนะครับ ที่เห็นเป็นวิ่งๆอย่างนี้ไม่ใช่ไฟวิ่งนะครับ เป็นที่กล้องของโทรศัพท์ของพี่โนบิตะนะครับ ต่อมานะครับ ด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า ก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจน สีเหลืองแบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะร้อนเร็วมากถ้าเราเปิดนานๆนะครับ ต่อมานะครับ ชุดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ ครอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ ช่วยลดแรงปะทะของลม ช่วยรีดลม ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกนะครับ แล้วก็มีตัวแผงกันลมด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Double Dimension สี Dark Grey นะครับ สีเทาเข้มตัดโครเมียม พร้อมโลโก้ isuzu ขนาดใหญ่ เห็นได้ชัดจากระยะไกลนะครับ พร้อมกับมี Kevlar บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ Kevlar ที่ช่องดักลมด้านล่าง เพิ่มความลงตัวกับตัวรถนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft นะครับ ดี โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว สี่สูบ แถวเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อม วี จี เอส Turbo แบบ Zero Gap นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แบบ G Sport Shift นะครับ ช่วงชักสั้น เข้าเกียร์ง่ายนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับจะไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้เลือกแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเป็นเหตุผลในเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ถ้ามีรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนี่ย ราคาก็จะแพงนะครับ ก็เลยไม่มีนะครับ ถ้าใครอยากเล่นรุ่นเกียร์อัตโนมัติล่ะก็ก็แนะนำให้ไปเล่นตัว Spacecab หนึ่งจุดเก้า เอส แทนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นราคาก็จะสนนอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกของเจ้าตัวนั้นก็ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็นำไปแปลงอีกเล็กน้อย เราก็จะได้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบคอยสปริงพร้อมโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถนะครับ พร้อมด้วยการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถ โดยเครื่องยนต์นะครับ จะส่งกำลังไปยังล้อและเฟืองท้ายให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ เพียง หกจุดศูนย์ เมตร ทำให้เราเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของตัวแชสซีนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile ขึ้นรูปแบบ Reinforced ทนทานและเหนียวกว่าเหล็กธรรมดานะครับ ลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถนะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุลมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ยางนะครับ เบอร์ยางติดรถก็จะเป็นยางเรเดียลนะครับ เบอร์ยางรัดด้วย สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสีเงินขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเกรด Z นะครับ ก็จะเป็น ทูโทน แต่ถ้าเป็นตัว X Series ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ระบบเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่สำหรับล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผงกันโคลนนะครับ ต่อมานะครับ โลโก้ Spacecab ก็จะเป็นวัสดุสีโครเมียมนะครับ ดูลงตัวดูหรูหราขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ในตัวนะครับ เห็นชัดจากระยะไกลนะครับ แล้วก็เวลาขับรถสวนทางกันนะครับ สามารถพับเก็บด้วยมือแบบนี้เลยนะครับ หรือใครจะเสริมตัวกล่องพับกระจกก็ได้นะครับ ทำได้ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่นี่เขามีการเสริมโครเมียมเข้ามานะครับ เพราะว่ารถเตรียมส่งมอบแล้วนะครับ อ่า ก็ออกแบบให้เปิดปิดประตูง่ายนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆ ต่อมานะครับ ชุดไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ เห็นชัดได้จากระยะไกลเลยเมื่อเราอยู่ข้างหลังรถคันนี้นะครับ ทำให้เราไม่แยงตานั่นเองนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งบนหลังคาซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ระบบการสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับ แหนบใต้เพลานะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานและเหนียวกว่าแหนบปกตินะครับ รองรับแรงบรรทุกหนักที่สูงขึ้นได้นะครับ ยางอะไหล่ติดรถก็เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ สำหรับระบบเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ต่อมานะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุดไฟท้ายแบบ Dual Sonic แอล อี ดี แบบ Clearless นะครับ ก็มีการตกแต่งด้วยกรอบสีเทาดำทั้งบนทั้งล่าง เพิ่มความหรูหรานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟถอยหลังนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะคุงก็เปิดไฟให้ดูนะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยเพราะว่าแสงแดดนะครับ อพอดีถ่ายในตอนกลางวันนะครับ ต่อมานะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ เป็นแบบชิ้นเดียวก็ออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายนะครับ ข้อเสียของกันชนแบบนี้คือมันจะมีการดักลมบริเวณนี้ทำให้รถสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อม Built-in Safety Camera กล้องมองภาพขณะถอยจอด แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ที่บริเวณคอนโซลหน้านะครับ พร้อมกับเส้นกะระยะ lane guide เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการถอยจอดตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ โลโก้ Isuzu D-Max ก็จะเป็นวัสดุสีโครเมียมนะครับ ดูลงตัวนะครับเนี่ยต่อมานะครับโลโก้ ดี ดี ไอ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Common Rail Direct Injection นะครับสำหรับตัวกระบะท้ายน้องเขาเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปิดออกได้กว้างถึง เก้าสิบ องศา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของที่หลากหลายขึ้นนะครับใส่ของได้จุใจนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile รับกับตัวโครงสร้างภายในห้องโดยสารนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ลดอาการบิดตัวนะครับเนี่ยพี่โนบิตะก็สามารถที่จะใช้มือเดียวเนี่ยในการปิดฝาท้ายเข้าไปได้นะครับตอนนี้เราจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ พี่โนบิตะจะพาพวกเราเข้าไปดูนะครับเนี่ยพี่พาเข้ามาดูนะครับ ต่อมานะครับ ที่บริเวณประตูแคปนะครับ ก็ออกแบบให้เปิดออกได้กว้างถึง เก้าสิบ องศานะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเข้าออกและขนสิ่งของนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหูช้างสำหรับเปิดรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็เป็นแบบ อี โอ อาร์ ยึด สาม จุด พร้อมระบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับช่วยในการเปิดประตูแคปนะครับ ล็อกสองชั้น แข็งแรงแน่นหนานะครับเนี่ยออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถและนอกรถเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับมือปิดประตูแคปก็อยู่ในตำแหน่งที่เปิดปิดง่ายนะครับ พร้อมกับมีที่วางขวดน้ำมาให้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการเสริมเบาะแคปมาให้แล้วนะครับด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าสำหรับสอดเอกสารมาให้นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ที่ด้านหลังเบาะผู้โดยสารก็จะมีตะขอเกี่ยวสัมภาระมาให้นะครับ รับน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้จะยังไม่มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารมาให้นะครับเนี่ยแต่ก็ แปลงได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นแค่กล่องเก็บของนะครับ ยังไม่มีช่องแอร์นะ ถัดมานะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วสีกันเมทัลลิกพร้อมมือเปิดประตูสีเงินนะครับ เนี่ยออกแบบให้เปิดประตูได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีบุนุ่มบริเวณที่พักแขนมาให้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้า L และ R ก็จะเป็นสวิตช์ ปรับกระจกมองข้างนะครับ L ปรับข้างซ้าย R ปรับข้างขวา ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็น central lock พร้อมระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งตามความเร็วที่กำหนด นะครับ แล้วก็มี Crash Unlock แล้วก็ One Motion Unlock มาให้นะครับ One Motion Unlock ก็จะมีให้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกผู้โดยสารตอนหน้า ตัวนี้จะเป็นกระจก ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบนะครับ Window Jam Protection นะครับ โดยเราต้องตั้งค่าการใช้งานแรกเริ่มก่อนนะครับ จึงจะใช้งานได้เต็มระบบ ต่อมานะครับ ตัวเบาะนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ วี เอ ซี นะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับทำให้เรานั่งสบายง่าย ไม่อึดอัด โอบกระชับนะครับ เหมาะกับทุกสรีระ นะครับ นั่งสบายตัวนะครับ เนี่ยบริเวณหัวหมอนนะครับ ก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างเหนือศีรษะนะครับเนี่ย ให้ความรู้สึก โอ อา กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายด้วยสำหรับตัวเบาะนะครับ ก็สามารถปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนนอนได้เลย ต่อมานะครับที่หน้าช่องแอร์ก็จะมีที่วางขวดน้ำขนาดเล็กให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นมาให้นะครับ ทำให้เครื่องดื่มหรือช็อกโกแลตเย็นก็ได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ปรับระดับไฟหน้านะครับ ระดับศูนย์ก็จะเป็นระดับปกตินะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะไปปรับให้ดูนะครับ อ่าไปดูไฟหน้าระดับที่หนึ่งกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับไฟหน้าระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองครับ แบบนี้ ก็จะลงมากึ่งกลางแล้วนะครับ ระดับที่สามก็จะอยู่ ล่างสุดเลยนะครับ นี่ก็คือการปรับระดับไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บเงินเก็บกุญแจได้นะครับ ล่างสุดจะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งตามลำดับ ต่อมานะครับ บริเวณคอนโซลหน้าก็จะตกแต่งด้วยวัสดุ ยูรีเทนนะครับ ก็พี่ก็แนะนำให้เราไปปูพรมด้วยนะครับ จะได้ไม่เกิดริ้วรอย หรือใครขยันขัดเงาหน่อยก็เอาแว็กซี่นะครับ หรือผลิตภัณฑ์เคลือบเงามาขัดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับใช้เก็บสมุดบัญชีธนาคารหรือกระเป๋าเงินก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มาตรวัดนะครับมาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานเลยนะครับเหมือนกับตัว รุ่น S นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับจอแสดงผลการขับขี่ขนาด สามจุดห้า นิ้วบ่งบอกอุณหภูมิหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังทิป A เวลาวันที่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับเนี่ยถ้าเข็มชี้มาที่เลขสองก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ปรับตั้งค่านะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเตือนต่างๆนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับก็ทำจากวัสดุยูรีเทนนะครับเป็นพวงมาลัย power แบบ Rack and Pinion นะครับ สามารถปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก็ได้ นะครับ พอเข้าที่ก็ล็อกแกนพวงมาลัยไว้นะครับ ก็ตัวพวงมาลัยก็สามารถที่จะ ยุบตัวได้นะครับกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็จับกระชับมือนะครับทำให้เราบังคับทิศทางรถได้ง่ายนะครับ มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับบวกเพิ่มลบลดนะครับแล้วก็เลือกโหมดวิทยุตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบแฮนด์ฟรีนะครับเนี่ยพร้อมคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับ Voice Control คอตัว วี ก็จะตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้นะครับต่อมานะครับระบบความบันเทิงก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายและไร้สายซึ่งพี่โนบิตะเองก็ได้บอกวิธีการใช้งานไปแล้วในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปไล่เรียงดูเอานะครับเพราะว่าพี่ลงคลิปไว้เยอะมาก ไม่รู้เป็นคลิปไหนนะครับต่อมานะครับด้านล่างประกอบไปด้วยระบบปรับความเย็นนะครับก็จะเป็นแบบสามรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับทิศทางลมนะครับตัวนี้ก็ออกใส่ตัว หมุนมากึ่งกลางก็ออกสองระดับนะครับ หมุนมาตรงนี้ก็ลงพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้าที่บริเวณกระจกหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ ระดับสี่ก็จะเป็นระดับสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับ A ทับ C ก็คือสวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าใครสงสัยว่าเปิดแอร์แล้วแอร์ไม่เย็นก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับเนี่ย ปรับความเย็นที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับตัวนี้ก็ให้อากาศหมุนเวียนหรือตัวนี้ก็จะรับลมภายนอกเข้ามาได้นะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้ แต่ก็หมดห่วงด้วยระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ High Efficiency Filter สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์ กระแสไฟที่รองรับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เสียบต่อกล้องหน้ารถนะครับ ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี Charger นะครับ ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นะครับ สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ เสียบต่อ iPod iPhone แล้วก็ช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟบ่งบอกแสดงสถานะการทำงานของถุงลมนะครับ ถ้าปกตินะครับ ไฟตัวนี้จะต้องติดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีคาร์ซีทไฟตรงนี้ต้องติดนะครับ ต่อมานะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เดินหน้าแบบ Genius Sport Shift นะครับ ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายช่วงชักสั้นนะครับ ตอบสนองทุกช่วงความเร็วรองรับแรงบรรทุกหนักและแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ มาพร้อมกับ Reverse Ring นะครับ วงแหวนที่ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังในตำแหน่งที่ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีสัญญาณเสียงเตือนและภาพปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับ ถ้าเป็นการยกขึ้นมาตรงนี้จะเป็นการเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ว่างปกตินะครับ ต่อมานะครับ ที่วางแก้วนะครับ ก็ให้มาสองจุดนะครับ ตรงนี้นะ คอนโซลกลางก็ออกแบบให้มีฝาปิดนะครับ เก็บของเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีกล่องเก็บของด้านบนแบบ Multi Purpose นะครับสำหรับใช้เก็บเอกสารสำคัญนะครับ ใบแจ้งหนี้หนังสือเวียนต่างๆ ด้านล่างก็จะใช้เก็บสมุดคู่มือเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ต่อมานะครับ ไฟอ่านแผนที่ก็ให้มาทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับเนี่ยพร้อมมีกล่องเก็บแว่นตามาให้นะครับ เก็บแว่นกันแดดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เมื่อเวลาปกติการปรับก็จะชี้ไปข้างหน้า ถ้าเวลาลดแสงสะท้อนก็ให้ผลักเข้ามานะครับสำหรับม่านบังแดดคู่หน้านะครับ ก็จะออกแบบให้มีกระจกในตัวนะครับ และมีที่เก็บนามบัตรเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ด้วยนะครับ นี่จะเป็นกระจกแต่งหน้านะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะครับ กระจกแต่งหน้านะครับ มันไม่มีไฟนะเนี่ยครับ อันนี้ฝั่งผู้ขับขี่ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่ มือจับนะครับ Assist Grip ก็ให้มาหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับเนี่ย แล้วก็มีลำโพงเสียงแหลมนะครับ Light Surround Sound มาให้ด้วยนะ มานะครับที่ประตูคู่หน้าก็จะมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเนี่ยพร้อมกับช่องสอดเอกสารลำโพงคู่หน้านะครับก็ขนาดใหญ่พิเศษ full size หกคูณเก้า นิ้วนะครับรวมลำโพง roof speaker ก็เป็นหกตัวนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับก็ถือได้ว่าให้มาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบแป้นเบรกกระทันหัน อี เอส เอส แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ แอร์แบ็ก สองจุดคู่หน้าเข็มขัดยึดนิรภัย สามจุดแบบ อี โอ อาร์ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับพร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ากล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ นี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีตัว Spacecab หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์อัตโนมัติอยู่แล้วอยากแปลงเป็นตัวนี้เลยก็สามารถจะกระทำได้นะครับ โดยเราต้อง เปลี่ยนชุด ไฟหน้าบ้างนะครับใส่ไฟตัดหมอกบ้าง นะครับ อุด อุดไฟเลี้ยวด้านข้างบ้างนะครับ ใส่กระจกมองข้างแบบรุ่นนี้บ้างนะครับใส่มือจับสีเดียวกับตัวรถบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่จอเจ็ดนิ้วอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับ เราก็ลองแปลงดูนะครับไม่รู้ว่า หมดเท่าไหร่ด้วยพี่โนบิตะเองก็บอกไม่ได้นะครับสุดท้ายพี่โนบิตะเองก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับนับจากนี้ไปหรืออีกไม่กี่วันนับจากนี้ไปเนี่ยยอดวิวช่อง YouTube Isuzu by พี่โนบิตะเนี่ยมันกำลังจะถึงล้านวิวแล้วขอให้เพื่อนๆช่วยกันนะครับรักษาคำมั่นสัญญาไว้นะครับพี่โนบิตะเองจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขไปด้วยกันสร้างเสียงหัวเราะไปด้วยกันนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานถึงล้านวิวแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ